สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของตู้กาชาที่กำลังจะมานะครับมันคือตู้กาชาแบบใหม่นะครับไม่ใช่ตู้ใหม่นะแต่มันคือตู้แบบใหม่นะครับตัวละครที่มาเนี่ย เป็นตัวละคร rerun นะครับนั่นก็คือคุโรสกิอิจิโกะในเวอร์ชัน Artwork นะครับสำหรับตู้นี้เนาะก็คือตู้ Brave Fest นะครับเป็นตู้กาชาแบบใหม่นะครับซึ่งจะมาในวันนี้วันที่ 24 มีนานะครับก็คือวันที่ลงเนาะ ตู้จะมาตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะครับอยู่ตั้งแต่วันที่ 24ถูกละ 24 มีนาบ่าย 2 โมงจนถึงวันที่ 4 เมษาก่อนบ่าย 2 โมงนะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ยระบบใหม่นะครับจะเห็นได้เลยว่ามันแบ่งมาเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงแบ่งมาเป็นแบบนี้นั่นเหรอ อิจิโกะกับไอตัวข้างล่างเนี่ยเอาจริงๆมันคือตัวละครในไฮไลท์นะครับเพราะว่ามันไม่มีหลุด rate เลยนะครับผมจะแยกเป็นแบบนี้แล้วกัน ตัวละคร หน้าตู้ที่เอาไว้ขายกับตัวละคร ร่วมตู้ตัวละครในตัวละครหน้าตู้ตัวละครร่วมตู้เนาะผมชอบพูดแบบนี้ประจำส่วนใหญ่แต่ละตู้เนี่ยมันจะเป็นแบบตัวละครหลักในตู้ที่มาใหม่ก็3ตัว2ตัวแล้วตัวอื่นก็เป็นตัวร่วมแจมนะครับก็ผมจะแยกแบบนี้แล้วกันอิจิโกะเนี่ยเป็นตัวละครหลักในตู้นะครับเป็นตัวละครชูโรงส่วนตัวอื่นคือตัวละครร่วมแจมนะครับไม่มีหลุด rate นะสำหรับตู้นี้ เดี๋ยวเรามาดู step กันก่อนดีกว่านะครับจะได้ทำความเข้าใจกับตู้มันมากขึ้นเนาะว่ามัน Brave Fest ยังไงนะครับ สำหรับ <coughs> ตู้นี้นะครับ โอ้โห <laughs> ผมไม่ใช่นี่หว่าผมคำนวณผิด อ๋อ มา step ที่1นะครับ step ที่1ใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่150ลูกแก้ววิญญาณนะครับอัตราได้การได้ตัวละคร5ดาวนะทุก step ก่อน มาพูดถึงเรื่อง ไอ้นี่ก่อนแล้วกันแล้วค่อยพูดถึงเรื่อง step มาพูดถึงเรื่องอัตราการได้ตัวละครก่อนแล้วกันทุก step การได้5ดาวเนี่ยอยู่ที่ 5% นะครับไม่ใช่ 6% เนาะ 5% เท่านั้นนะครับ โอกาสได้ตัวละครหลักอย่างคุโรสกิอิจิโกะจะอยู่ที่ 0.7% ก็คือโอกาสได้เจ้านี่แล้วก็โอกาสได้ตัวละคร5ดาวอื่นๆอยู่ที่ 4.3 ซึ่งถือว่ามันเยอะไหมเอาจริงๆมันคือ rate โดยรวมนะทุกคนคือมันคือไอ้ 4.3 เนี่ยมีโอกาสออก5ดาวไอ้8ตัวนี้นะครับอิจิโกะเนี่ยมันจะอยู่สูงกว่าชาวบ้านเขาอยู่ที่ 0.7 นะครับการออก5ดาวอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคำนวณแล้วเนาะมัน rate อิจิโกะมันดูเยอะกว่านะครับเพราะถ้าเกิดนับแบ่งตัวละครมันแบบเท่า 0.7 เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ลงตัวเนาะผมไม่ได้ไปนับเหมือนกันว่ามันอยู่ที่ตัวละอัตราเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมอิจิโกะมันดูเยอะกว่า นะครับอิจิโกะมันดูเยอะกว่า ก็ ตามที่บอกเนาะว่า 0.7 คือได้อิจิโกะ 4.3 คือได้ตัวละครพวกนี้ไม่มีหลุด rate นะครับคือได้ตัวละครพวกนี้หมดเลยแค่ 0.7 จะเป็นอิจิโกะนะครับ step ที่ 1 มาดู step ไปบ้าง step ที่ 1 จะใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่150ลูกแก้ววิญญาณนะครับ2จะใช้อยู่ที่200ลูกแก้ววิญญาณ และก็ step ที่เหลือมันจะ250ลูกแก้ววิญญาณ แต่ที่พิเศษเนี่ยมันจะเป็น step ที่50 15นะครับ50 15มันพิเศษยังไง มันจะการันตีตัวละคร5ดาวให้คุณไปลุ้น9ตัวละครข้างบน นะครับว่ามันจะออกตัวอะไรมีสิทธิ์ได้อิจิโกะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเปิดไปถึง step ที่พิเศษสุดๆเลยนั่นคือ step ที่20ไม่รู้ว่าจะมีคนเปิดถึงหรือเปล่านะ step ที่20ถ้าคุณเปิด step ที่20แน่นอนเขาการันตีอิจิโกะให้คุณ1ตัวแน่นอนนะครับก็คือคุณได้อิจิโกะแน่นอนซึ่งแต่ละคนก็จะมองว่าอ๋อ20 step ก็ 4,400 ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ผมเพิ่งอ๋อเมื่อกี้นี่เองเพราะว่า1กับ2มันใช้150กับ200ปกติมันจะเป็นแบบนี้150และ6มันก็จะ150 11 11 16มันเนี่ยมันจะเป็น150แต่อันนี้มันแค่ step 1กับ2เท่านั้นที่เป็น150กับ200ที่เหลือมัน250หมดเลยคือ step 6 step 7 step 11 12อะไรพวกเนี้ยมันไม่ลดราคาแล้วมันลดแค่2 step ก็งกเอาเรื่องอยู่นะ ก็งกเอาเรื่องอยู่นะ ก็พูดง่ายๆ5 step แรกนะ 1,100 นะครับ5 step แรกอยู่ที่ 1,100 เพชร1,100 ลูกแก้ววิญญาณ ส่วน step อื่นๆ5 step หลังก็คือ6 7 8 9 10เนี่ยมันจะใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่ 1,250 มันจะใช้อยู่ที่ 1,250 11 ถึง 15 ก็ 1,250 นะครับ16 ถึง 20 ก็ 1,250 ก็ไม่ใช่แค่ 4,400 นะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันใครที่จะเปิดถึงการันตีนะแต่ถามว่าแบบนี้มันดีไหม พูดยากว่ะเอาจริงๆคือมันพูดยากตรงที่แบบ rate มันก็ไม่ใช่ 6% อ่ะผมอยากให้มัน boost แบบอิจิโกะ 1% แล้วก็โอกาสได้ตัวอื่นอยู่ที่ 5% ไม่ก็แบบอิจิโกะ 1.5 ไปเลยแล้วก็ตัวอื่นๆก็เป็น 4.5 อะไรแบบนี้ไอ้นี้มันก็ดูให้ 0.7 ถามว่ามันน้อยมันก็น้อยแหละนะครับเอ้ยถามว่ามันเยอะไหมมันก็ดูเยอะแหละถ้าเกิดใน rate 5% เนี่ยนะครับถ้าเกิดวัดจากตัวละครทั้งหมดเนี่ย มันก็ rate ดูดีกว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะว่าผมลองคำนวณแล้วถ้าเกิดเอาคำนวณแต่ละตัวเป็น 0.7 เนี่ย มันไม่ได้มันต้องต่ำกว่านะครับผมก็ไม่รู้กันว่าคิดยังไงไม่ได้คิดเหมือนกันนะครับว่า มัน rate ปกติมันอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับตัวละครทั้งหมด มันต่ำกว่า 6% อีกอะไอ้พวกเนี้ยคือแยกเป็นตัวตัวนะแยกเป็นตัวตัวต่ำกว่า 0.6 น่าจะประมาณ 0.5 กว่าๆนะครับแต่อิจิโกะมันแบ่งมาเป็น 0.7 เลยก็ดูดีกว่าชาวบ้านเขาริมนึงนะครับ แต่ตามที่บอกตู้นี้มันน่ากลัวตรงที่มันไม่วนเว้ย มันไม่วนตรงที่ step 6 step 7อะไรพวกนี้ลดราคามันลดแค่1กับ2เพราะฉะนั้นใครที่จะเปิดไอ้ตัวนี้ ก็ถึง20 step อ่ะก็ใช้เพชรเอาเรื่องอยู่นะ ใช้เพชรเอาเรื่องอยู่เดี๋ยวผมขอคำนวณตัวเลขก่อนมาหนึ่ง มันจะเยอะกว่า250ไม่ดิมจะเยอะกว่า150ใช่จะเยอะกว่า150ก็150คูณ3 450ก็จะเยอะกว่าก็เป็นทั้งหมด 4,850 ลูกแก้ววิญญาณ ใครที่จะเปิดถึง step ที่20นะจะใช้อยู่ที่ 4,850 ลูกแก้ววิญญาณนะครับ ใครที่อยากได้ step การันตีนะถามว่ามีการันตีอิจิโกะมันดีไหมมันก็ดีแหละสำหรับคนที่แบบ มันเปิดยังไงก็ไม่ได้อะ <laughs> หรือจะเปิดเอาจนแบบได้5/5นะครับแบบคุณรวยจัดคุณรวยจัดนะเราจะเอา5/5โอเค ผมว่ามันก็ดีสำหรับคนที่แบบมุ่งมั่นจะเอา5/5เพราะว่าอย่างน้อย step 20มันการันตี นะครับจริงๆผมไม่ค่อยเห็นความสำคัญของมันแหละแต่พอผมไปดูคลิปของผมเองนะ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่ผมเปิดตู้ Burn the Witch อ่ะเห็นไหมไอ้ตู้ Burn the Witch ทั้ง2ตู้เลยไอ้บูโน่กับตู้คริสต์มาสอ่ะ มันทะลุ20 step ไปแล้วนะครับมันไม่ออกสักที ก็ไอเนี่ย มันจะมาช่วยสำหรับคนที่ดวงกากมากๆที่เปิดยังไงก็ไม่ออกนะครับแต่จริงๆเนี่ย ความเป็นไปได้ของมันอ่ะ ผมว่าคนออกอิจิโกะก่อน step 20น่าจะมีแนวโน้มมากกว่าคนที่เปิดอิจิโกะไม่ออกถึง step ที่20เนาะแต่อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเอาจริงๆมันคือแล้วแต่ดวงเลยนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ ถ้าคุณไม่ได้เพชรหนาอะไรขนาดนั้นไม่ค่อยแนะนำให้เปิดถึง step ที่20จริงๆ เพราะว่า1ตู้นี้เป็นตัวละคร ปกติอิจิโกะเป็นตัวละครที่พิเศษแต่ไม่พิเศษ งงไหมมันเป็นตัวละครฉลองอะไรสักอย่างก็จริงเป็นตัวละครฉลอง artwork เป็น artwork เป็นตัวละครเหมือนจะพิเศษแต่มันไม่พิเศษเพราะว่ามันไม่ limited มันออกจากตั๋วได้ทุกตั๋วเลย นะครับทุกตั๋วที่กำหนดนะไม่นับตั๋วหอคอยอัน2นะเพราะว่าตั๋วหอคอยอัน2เนี่ยมันจะกำหนดตัวละครที่มีถึงให้แต่ถ้าเป็นตั๋วทั่วไปแบบ Brave Soul ตั๋วทองอะไรพวกเนี้ย มันมีสิทธิ์ออกให้ นะครับ ซึ่ง เรามาดูตัวละครกันบ้างดีกว่าผมไม่ได้พูดถึงตัวละครเลยเมื่อกี้ผมกำลังว้าวกับ step อยู่นะครับจริงๆผมอยากให้เขาเอาแบบเนี้ย ไปปรับแก้ไปใช้กับตู้ท้ายเดือนกลางเดือน แต่ปรับให้มันดีขึ้นนะให้มันวนหน่อย11เอ้ย1 6 11อะไรแบบเนี้ย150ไม่ใช่แบบอัด200หมดแล้วก็ช่วย boost rate จาก 5% เป็น 6% ทีเถอะนะครับเพราะว่า 6% ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่ามันยังน้อยๆอยู่เลยเมื่อก่อนผมรู้สึกชอบนะ 6% เนี่ยมันดูเยอะๆแต่หลังๆเปิดมารู้สึกแบบเกลือแดกมากเลยเลยคิดว่า 6% นี้มันก็ต่ำเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะครับชื่อมันอุตส่าห์ชื่อ Best Face สักที rate ซะแบบ 5% เท่านั้น5ดาวนะครับมันเหมือนตู้แยกเลยนะมันเหมือนตู้แยกอ่ะเหมือนพวกตู้ยูริจิตู้ซุยฟงแยกอ่ะ5% เท่านั้นเองนะทุกคน อ่ะมาพูดถึงตัวละครกันบ้างตัวละครพูดโดยภาพรวมดีทุกตัวนะครับ ดีมันใช้ได้ทุกตัว อ๋อตัดลิลูกะออกไปนะลิลูกะเล่นได้น้ำหอมก็ดีเอ้ยไม่ดิ หน้าที่มีไว้ drop น้ำหอมแต่อย่างอื่นไม่ได้เก่งลิลูกะตัวนี้ไม่ค่อยเก่งใช้คำว่าไม่ค่อยเก่งแล้วกันลิงก์ได้แหละรู้สึกจะเป็นลิงก์ลดความเสียหายนะครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวละคร drop น้ำหอม สีเดียวกันตัวอื่นนะที่เป็นสีแดงเนี่ยลิลูกะคือบ๊วยสุดในบรรดาตัวละคร drop น้ำหอมสีแดง สีเขียวสิเขาเป็นตัวละครสีแดงเอาไว้ drop น้ำหอมสีเขียวนะครับ ตัวละคร drop น้ำหอม ที่เป็นธาตุสีแดงอ่ะธาตุเดียวลิลูกะมันบ๊วยสุดเพราะว่ามันเล่นยากสุดแล้วมันก็ไม่ได้เก่งสุดนะครับส่วนตัวอื่นดูดีหมดเลยนะครับ ลูเคียหอคอยก็ได้ skill ก็โอเคแต่ลูเคียนี้ผมให้ลองลงมานะครับให้ลองลงมาก็คือลิลูกะแล้วก็ตามด้วยลูเคีย นะครับอุลาฮาระเล่นได้หลายแบบมากเลย เอาไปเป็นผ่านหอคอยถ้าเกิดคุณอัพเขามาดีๆเนี่ยหอคอยไหนที่มันผ่านยากๆเอาอุลาฮาระไปเคลียร์ยังได้เลยเน้นแรงเขาว่านะครับอุลาฮาระกิมจอก็เก่งน่าจะเป็นตัวละครสีฟ้า ที่เป็นตัวละคร drop น้ำหอมที่เก่งที่สุดแล้วนะครับสำหรับกิมจอ skill ออกไวแล้วก็แรงนะครับง่ายๆเลยคือแบบสาด skill ไปจบๆนะครับกิมโจก็ดีรู้สึกสังหารคริมซี่ด้วยมั้งแล้วก็มี drop หยาดนงหยาดน้ำมั้งกิมโจกับไอ้เจ้าเนี่ยจำชื่อไม่ได้อะไรโกโกะเกะๆสักอย่างนะครับจำชื่อพี่เขาไม่ได้นะ ก็โดยรวมเอาจริงๆเก่งทุกเกือบทุกตัว <laughs> ไม่ใช่คำว่าทุกตัวเดียวเกือบทุกตัวนะครับลิลูกานี้กลางๆนะครับลูเคียก็เก่งแหละแต่ว่า ด้วยตัวละครที่มันใส่มาเนี่ยไอ้พวกนี้มันดูดีกว่าเพราะว่ามันใหม่กว่านะครับลิลูกานี้ก็ดีนะแล้วก็ไม้ตายรู้สึกเขาจะเปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะครับผมเพิ่งทราบมาไม่นานนี้เองทำแอนิเมชันไม้ตายของลิลูกาเนี่ยใครมีลองไปใช้ดูหน้าตาเขาจะเปลี่ยนนะครับมีปากจูมียิ้มแล้วก็ยิ้มกว้างอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็ตามที่บอกเก่งดูดีทุกตัว นะครับดูดีหมดแล้วก็อิจิโกะ artwork นี่ก็เก่งสุดเลยในสาย skill ในตู้นี้นะครับดูดีสุดเลย เก่งมากๆนะครับไม่เก่งขนาดนั้นเขาคงไม่เอามาขายแบบนี้เนาะ ก็ตัวอื่นผม แต่ละตัวผมไม่เจาะจงแล้วกันว่ามัน ผมไม่จัดรายละเอียดลึกเนาะเพราะว่า หลายรอบแล้วอิจิโกะ artwork เนี่ยผมว่าทุกคนที่เล่นก็น่าจะรู้อะนะครับเอาง่ายๆคือมันเก่งอะ <laughs> เก่งยังไงก็คือมันเก่งเก่งอย่างนั้นเลยนะ <laughs> ไปดูรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็เอาคร่าวๆก็คือ skill แรงออก skill ได้ดีกว้างมี super armor โดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับแล้วก็มีไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยสักอย่างนะครับ dash ก็กว้าง dash ก็ไกลไปเล่นในสังเวียนก็ได้นะครับนี่คือภาพรวมของมันคือความเก่งประมาณนี้นะครับผมจะไม่ไปอ่าน ability เจาะจงเนาะ เจาะจงแล้วกันไหนๆก็มีอิจิโกะตัวเดียว <laughs> คลิปเพิ่ง12นาทีโอเคเดี๋ยวเจาะจงให้หน่อยแล้วกันครั้งแรกจะไม่เจาะจงละมาเดี๋ยวเราจะแบบเร่ง speed เลยนะครับสำหรับอิจิโกะ artwork เป็นเผ่ายมทูตแล้วก็ Hollow เป็นตัวละครสีเขียวเนาะสาย skill SP อยู่ที่843หน่วยซึ่งสูงนะสูงเอาเรื่องเลยเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยขออภัยผู้ผิดเป็นผู้สังหารยมทูตแล้วก็ไร้สังกัด2เผ่านี้จะเจออิจิโกะตัวนี้ตีแรงขึ้นถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงได้นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายแบบรุนแรงด้วย ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill 14% ซึ่งสูงที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับ skill passive ของเขาคือ ไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยซึ่งเป็น passive ที่ดีมากเอาไปใช้ในดันกิวหอคอยอะไรพวกนี้ได้ฉลุยเลยนะครับในสังเวียนก็ดีเหมือนกัน เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินแล้วก็หลบฉุกเฉินบวก2ด้วยไอ้นี้เป็น ability ที่เป็น passive ที่ดีมากใช้ในสังเวียนคือดีมากๆเพราะว่าสังเวียนต้องการความพิ้วนะครับไม่ใช่แค่สังเวียนอย่างเดียวนะคุณเล่นในดันอื่นๆมันก็จะดีเหมือนกันเพราะว่ามันเพิ่มความพิ้วเพิ่มความเร็วนะครับ ability ที่เขาได้เนาะก็ เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติกับขอบเขตของ skill เพิ่มขึ้นอย่างละ 20% เพิ่มความเสียหายของ skill สูงมากเลยนะครับอยู่ที่ 60% เพิ่ม hit skill บวก1เพิ่มฮิตถ้าไม่ตายด้วยนะครับมันแรงกว่าเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายอีกในการเพิ่มฮิตถ้าไม่ตายเนี่ยนะครับเมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงจากอิจิโกะก็จะติดเพิ่มไปเลย5วินาทีนะครับลืมบอกไปทุกการโจมตีของอิจิโกะ skill 1ถึง skill 3แล้วก็การโจมตีปกติมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงนะครับโอกาสเฉยๆเนาะอิจิโกะตัวนี้ตีระยะประชิดหรือเรียกว่าโจมตีสีแดง มี super armor ตามที่บอกโดนโจมตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับมียกเลิกการ์ดศัตรูอีกฝ่ายไม่สามารถการ์ดได้แล้วก็บล็อกท่าโจมตีสีแดงของศัตรูไร้ผลนะครับไอ้พวกกติกาที่บอกว่าผนึกการโจมตีสีแดง บล็อกการโจมตีสีแดงดิไม่ใช่ผนึกพูดผิดคือไม่รับความเสียหายจากการโจมตีสีแดงอ่ะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีระยะประชิดเนี่ยใช้ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าอิจิโกะมี ability นี้กัน นะครับแล้วก็ลิงก์สังเวียนก็ดูดีด้วยนะครับถ้าเกิดปลดถึงเลเวล5จะมีเพิ่มพลังกดดันวิญญาณแถมให้90หน่วย นะครับลิงก์ตั้งต้นคือเพิ่มพลังกดดันเพิ่มความแรงของ skill 13% เนาะ ability สังเวียนอื่นนอกจากเพิ่มค่า status ทั้งหมด 5% แล้วเนี่ยที่เลเวล 5 มีรอดตาย 1 ครั้ง ซึ่งมันป่วนมากในสังเวียนนะครับ แล้วที่เลเวล 10 คือเพิ่มความแรงของ skill ถึง 30% นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับอิจิโกะนะครับ สรุปตู้นี้อีกทีหนึ่ง เปิดดีไหมเปิดได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ทุ่มจัดหนักมาก ถ้าเกิดคุณเพชรไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้อิจิโกะคุณชอบมาก คุณคิดว่า คุณสามารถทุ่มไป 4,850 ลูกแก้ววิญญาณไปแบบ หมดนี้แล้วคุณได้อิจิโกะมาแล้วคุณรู้สึกพอใจก็ เอาเลยนะครับ เอาเลย เพราะว่ามีคนเคยบอกผมเหมือนกันว่า 4-5,000 ได้มาตัวหนึ่งก็คุ้ม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาคุ้มยังไงเนาะเพราะว่าความคุ้มแต่ละคนไม่เหมือนกันของผมนะ 2,200 ไม่ได้หน้าตู้ผมก็รู้สึกเจ็บใจแล้วล่ะ <laughs> เอาจริงๆ ถ้าเกิด 4,000 ต้องได้หน้าตู้แค่ตัวเดียวนี้ก็แบบโอ้โห เกมนี้คงจะ ไม่ไหวนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ คุณลองคิดดูแล้วกันว่า 4,850 เพชรของคุณ เสียเพื่ออิจิโกะตัวเดียว คุณยอมได้หรือเปล่า เป็นผมผมยอมไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้มากๆจริงๆอ่ะผมเข้าใจ เพราะว่าบางตู้ผมก็อยากได้มากๆก็มีเหมือนกันนะครับ เหมือนตู้ เจ้าเบอร์เดวิดอะไรพวกนี้เนี่ย ผมก็เสียไปแบบหลัก 5,000 up นะ ก็เจ็บทุกตู้นะครับ ไม่เคยจำนะครับ ก็ตรงนี้เขามีการันตีให้คุณแล้วนะครับ คือสงสารคนที่ใจป้ำจัดหนักอยากหาแต่ดวงซวยนะครับ ก็ถือว่ามีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะ ดีกว่าเขามาแบบไม่มีการันตีอ่ะผมอยากให้นี่เป็น option เสริมในอนาคตมากเลยนะครับ เรื่องนี้เราค่อยคุยกันต่อในครั้งหน้าแล้วกันสำหรับตู้ที่ผมอยากให้มันเป็นนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นแบบนี้อยู่เนาะก็ภาวนาง่ายๆ ขอให้ครั้งหน้าเนี่ยมันเพิ่ม 6 กับ 7 เป็น 150 กับ 200 เถอะนะครับ จะได้ไม่ต้องสูบกันเยอะเนาะแล้วก็ช่วยปรับ rate ให้มันเยอะๆหน่อย 5% แต่ชื่อ Bed Face <laughs> ช่างกล้า <laughs> อนาคต ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมีไอเซนโผล่มาแบบนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะไอ้นี้เดาเอาไว้ รอดูนะครับสำหรับตู้ Brave Fest เนาะ ใครที่จะเปิดขอให้คุณดวงดีแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะมีอิจิโกะแค่ step นี้นะ ทุก step มีโอกาสนะ ตามที่ผมบอกนะ บางคนเข้าใจผิดนึกว่า step อื่นไม่มีโอกาสได้อิจิโกะมีนะครับ 0.7 นี่คือโอกาสได้อิจิโกะเยอะสุดในบรรดา 5 ดาวในตู้นี้นะครับ 0.7 ไปเสี่ยงดูกันนะครับ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้ ขอให้คุณโดนแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ